ต่อไปก็เป็นเรื่องระบาดวิทยาจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ คือระบาดวิทยา1กับระบาดวิทยา2เมื่อกี้ได้เกริ่นนำแล้วว่า เรามี2หลักสูตร หลักสูตรที่1ก็สำหรับพยาบาลนะครับนะ อีกหลักสูตรหนึ่งเนี่ยสำหรับนักวิชาการที่ไปติดตามดูแลระบบนะครับนะแต่ว่าทั้ง2หลักสูตรเนี่ยก็จะต้อง เรียนระบาดวิทยา1ทั้ง2หลักสูตรแต่ว่า พอเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับพยาบาลนี่จะไม่มีระบาดวิทยา2นะครับนะแต่ว่าพยาบาลนี่ก็จะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การตรวจเต้านมการให้ counseling นะคือการนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะไปเรียนเกี่ยวกับระบาดวิทยา2นะครับนะต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาระบาดวิทยา1นะครับนะว่า สิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันก็คืออันที่1ความหมายของระบาดวิทยา อันที่2ก็คือว่าหลักการหรือ principle ของตัวการควบคุม มะเร็งเต้านมนะครับ อันที่3เรื่องเกี่ยวกับการ screening test นะครับและอันที่4นะผมใช้คำว่าเป็น descriptive epidemiology นะเป็นการพูดถึงเรื่องการกระจายของโรคนะครับ อันที่5นี่เป็น analytic epidemiology นะจะไปหาว่าอะไรคือสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไปดูว่าอะไรที่เป็นคือบางทีมันมีแต่ความสัมพันธ์แต่ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้เป็นสาเหตุนะครับและความสัมพันธ์อย่างๆนี้เป็นสาเหตุนะครับเรามาเริ่ม นิยามก่อนนะครับ ตอนนี้ระบาดวิทยาเนี่ย นะ มันหมายถึงการศึกษาเกี่ยวกับการกระจายและหาสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงของโรคหรือเหตุการณ์ในกลุ่มประชากร นะกลุ่มประชากรเฉพาะเพื่อนำผลการศึกษาไปสู่การควบคุมโรคหรือปัญหาสุขภาพนะครับเพราะนั้นก็ ประเด็นผมว่าที่สำคัญคือเอาผลการศึกษาไปสู่การควบคุมโรคหรือปัญหาสุขภาพนะครับนะ ตอนนี้ ระบาดวิทยานี่จะพูดอยู่หรือให้ความสำคัญอยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่1พูดถึงเรื่องการกระจาย นะการกระจายว่าการกระจายอันแรกคือการกระจายของผู้ป่วยนะจำแนกตามคำว่า time place person คือเวลาป่วยเนี่ยป่วยมากช่วงไหนป่วยที่บริเวณไหนสถานที่ไหนหรือป่วยกับใครเยอะนะครับนะป่วยกับใครเยอะก็คือเช่นป่วยกลุ่มอายุไหนเยอะนะป่วยผู้ชายมากกว่าหรือผู้หญิงมากกว่า อันที่2คือการกระจายของโรคนะครับก็จะพูดว่าอุบัติการณ์ความชุกอัตราป่วยอัตราตายเป็นยังไงแล้วก็ประเภทของมะเร็งนะครับวันนี้เราจะมาเน้นหนักเรื่องมะเร็งเต้านมนะก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะครับประเภทระยะหรือ staging ของมะเร็งเต้านมนะครับนะ พอผ่านเรื่องการกระจายจะพูดถึงเรื่อง determinant determinant คือจะมาหาความสัมพันธ์นะครับก็แบ่งเป็นเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดโรคกับมีความสัมพันธ์แต่ไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงนะครับนะก็อันนี้ ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็สรุปดังแผนภาพนะครับว่าระบาดวิทยาพูดถึง 2 เรื่องคือ distribution กับ determinant นะครับแล้วก็เป็นวิชาที่เอาไป control health problem นะครับนะก็อันนี้คือ key point นะครับนะถ้าพูดถึง distribution ก็พูดถึงการกระจายของนะของโรคการกระจายของโรคเป็นยังไง การกระจายของคนที่เป็นนะครับว่า time place person เป็นยังไง ถ้าจะพูดถึง determinant เนี่ยนะครับก็คือสาเหตุนะหรือปัจจัยเสี่ยงนะมันก็จะมีอยู่ 2 ตัวคือ exposure นะก็คือปัจจัยเสี่ยง และปัจจัยเสี่ยงนี้ก็นำมาสู่ตัว outcome หรือผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็ต้องมานั่งทดสอบว่าไอ้ตัวปัจจัยเสี่ยงตัวนี้หรือ exposure เนี่ยมันสัมพันธ์กับ outcome ไหมแล้วถ้ามันสัมพันธ์เนี่ยมันสัมพันธ์แบบเป็นสาเหตุหรือไม่นะครับนะก็นะรูปนี้นะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนะหลักการของเรื่องการควบคุมนะครับ หน้านี้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ผมขอสรุปนะครับว่าเวลาเราจะควบคุมเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะครับมีผู้รู้นะครับเขาระบุแล้วว่ามี 6 ดาว 6 ดวงที่เราจะต้องทำนะครับ ดวงที่1เนี่ยเขาใช้คำว่า public awareness and educational campaign ก็คือการไปสร้างความตระหนัก แล้วก็ให้ความรู้ประชาชนในระดับสาธารณะนะครับนะอันที่2นี่นะครับนะก็เป็นลักษณะเขาเรียกว่า collaboration นะก็คือการประสานภาคีความร่วมมือนะอาจจะในระดับของที่ทำนะเช่นระดับจังหวัดนะครับ อันที่3เนี่ยคือ optimize primary care service อันนี้ก็คือเราต้องพยายามนะ primary care service ก็คือว่าทำยังไงให้การดูแลเนี่ยมันส่งตั้งแต่ระดับชุมชนนะเพื่อจะส่งต่อไปสู่นะครับ อันที่ 4 คือ optimize referral system นะครับ คือต้องหาเคสให้ได้เร็ว แล้วก็ส่งไปรับการวินิจฉัยรักษาอย่างที่โรงพยาบาลเนี่ยอย่างรวดเร็ว อันที่ 5 เขาใช้คำว่า mixed method of early detection ก็คือการใช้วิธีการค้นหาอย่างรวดเร็ว ด้วยวิธีการที่ผสมผสานนะให้เหมาะสมกับบริบทนะครับ และอันที่ 6 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลและการ feedback นะและรวมถึงการติดตามกำกับนะครับนะตอนนี้เรามาดูนะครับว่าในส่วนของมะเร็งเต้านมนะครับนะในส่วนที่ทางเราจะศึกษานะครับ cohort นี่ก็คือกลุ่มหญิงผู้หญิงที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมนะครับนะส่วนใหญ่เป็นที่อายุ 30-70 เราก็เอาที่กลุ่มนี้นะครับนะหลังจากที่กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มเริ่มแรกแล้วยังไม่เป็นมะเร็งเต้านม หลังจากนั้นเราจะติดตามไปเรื่อยๆนะพอติดตามปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งเต้านมเมื่อไหร่เราก็จะนะเริ่มที่จะคือเราเอาผู้หญิงกลุ่มศึกษามาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คำว่า project intervention ก็คือก็เราก็ ทำมาตรการนะครับ6เรื่องที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านั้นนะครับนะหลังจากนั้นก็นะวิธีการคือทำยังไงให้ผู้หญิงเนี่ยตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ พอตรวจพบเนี่ยก็เข้าไปสู่กระบวนการนะครับนะพอตรวจ เจอปุ๊บเนี่ยทำยังไงผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรีบเข้าไปสถานบริการด่านหน้าได้แก่โรงพยาบาลชุมชนหรือรพสต.นะรพสต.ก็จะตรวจยืนยันนะแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆจนสู่การวินิจฉัยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็นมะเร็งเต้านมปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาดูนะครับว่า แบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มหนึ่งคือตรวจเต้านมสม่ำเสมออีกกลุ่มหนึ่งตรวจไม่สม่ำเสมอ หลังจากนั้นเราก็จะดู2กลุ่มนะว่า นะขนาดก้อนมะเร็งเต้านมเนี่ยนะกลุ่มไหนเล็กกว่ากันระยะของมะเร็งเต้านมกลุ่มไหนเนี่ยระยะแรกมากกว่ากันแล้วก็จำนวนเสียชีวิตนะกลุ่มไหนมากกว่ากันเพื่อมานั่งหาทางระบาดวิทยาว่านะแล้ว การตรวจเต้านมด้วยตัวเองเนี่ย นะที่จริงถ้ามาดูรูปนี้การตรวจเต้านมด้วยตนเองก็คือ exposure นะ หลังจากนั้น outcome ก็เหมือนกับที่บอกนะว่าถ้าเราตรวจมะเร็งเต้านมปุ๊บเนี่ย นะถ้ามันได้ผลดีก็คือ downsize คือขนาดเล็กลงนะ down staging คือระยะลดลงแล้วก็นะ increase survival คือคนจำนวนตายลดลงนะหรือจำนวนรอดมากขึ้นนะครับตอนนี้ผมจะมาพูดเรื่อง screening อันนี้เป็นเกี่ยวเรื่องเมื่อกี้นี้ได้เกริ่นนำว่าวิธีดูแลมะเร็งเต้านมทำไงนะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่อง screening นะครับนะว่า ในส่วนของนะที่ประเทศไทยทำกันนะ เราก็ให้ประชาชนเนี่ยตรวจเต้านมด้วยตนเองก่อน คำว่า positive คือพบสิ่งปกติหรือสงสัยเมื่อไหร่เนี่ยไปที่โรงพยาบาลชุมชนหรือรพสต.เนี่ยให้เจ้าบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยทำการตรวจเต้านมโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับคือบุคลากรสาธารณสุขนะครับนะ ถ้านะครับ ถ้า ตรวจแล้วก็ยังพบผิดปกติก็จะส่งไปตรวจแมมโมแกรม นะครับนะแต่เนื่องจากคิวตรงนี้ค่อนข้างยาว เราเลยมีตัวคั่นอันหนึ่งเขาเรียกว่า targeted breast ultrasound คือการทำ ultrasound คำว่า targeted breast ultrasound คือว่าเอาหัว ultrasound หัว probe เนี่ยจ่อไปที่ก้อนที่พบเลยนะครับเพื่อจะดูว่า นะตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับนะคือถ้าสงสัยมากนะครับ นะคือถ้า BI-RADS 1-3 ก็คือสงสัยน้อยก็แล้วกันนะก็ follow up target ultrasound แต่ถ้าสงสัยมากนะครับนะก็ส่ง นะ ตรงนี้ก็เรียกว่า fast track ให้ไปทำตรงนี้คือตอนนี้เนี่ยการวินิจฉัยของ ultrasound เนี่ยก็ใช้หลักคล้ายๆกับแมมโมแกรมนะเป็น BI-RADS เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นส่วนนี้ ตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องกระบวนการคัดกรองนะครับว่า นะเมื่อกี้นี้มา BSE คือตรวจเต้านมด้วยตนเองนะครับ CBE คือตรวจเต้านมโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับถ้าพบผิดปกติก็ targeted ultrasound เราจะมองนะครับว่ามันมีสกรีนแล้วก็ confirm แล้วก็ screen แล้วก็ confirm เนี่ยเป็นหลักๆนะครับนะ ตอนนี้พอถึงแมมโมแกรมแล้วสุดท้ายก็ไปตรวจชิ้นเนื้อเพื่อวินิจฉัยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง screening test เนี่ยส่วนใหญ่ นะเขาจะเอาขั้นสุดท้ายนะครับที่ไปสู่การวินิจฉัยหรือเรียกว่า gold standard นะครับนะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะต้องมองว่า นะ เวลาทำ screening test จริงๆเนี่ยเขาก็จะมาที่แมมโมแกรม นะครับเพื่อเพราะ gold standard คือ tissue biopsy ตอนนี้มันจะมีศัพท์อยู่ 2 คำเนี่ยที่ค่อนข้างจะสับสนกันนะครับ คำที่ 1 คือ screening mammogram กลุ่มนี้จะตรวจในผู้หญิงที่ไม่มีอาการหรืออาการแสดงนะคือครบปีครบ 2 ปีนะตามอายุที่กำหนดก็ไปตรวจเต้านมด้วยตนเองนะครับแล้วก็นะโดยไม่ได้คลำได้ก้อนไม่มีอาการแสดงอะไร อีกอันคือเรียกว่า diagnostic mammogram อันนี้คือตรวจในรายที่พบสิ่งผิดปกติแล้วนะครับนะก็ทำการตรวจนะครับนะ ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็น BI-RADS นะครับนะ BI-RADS ก็คือว่าเวลาตรวจแมมโมแกรมเนี่ยเขาก็จะให้ค่า BI-RADS 0 1 2 3 4 5 6 นะครับนะ เพราะนั้นถ้าอยู่ในระดับ 1 2 3 เนี่ยก็ถือว่า นะอันนี้ก็ยังเขาเรียกอะไรอ่ะ ยังรอได้ แต่ถ้าสมมุติตั้งแต่ 4 ขึ้นไปเนี่ยก็จะถือว่าอันนี้เนี่ยตรวจแมมโมแกรมแล้ว positive นะจำเป็นจะต้องยืนยันด้วยผลชิ้นเนื้อแล้วนะครับนะ ตอนนี้ผมก็มาพูดถึงเรื่องนะการตรวจคัดกรองนะข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะแต่สิ่งที่ผมจะมองว่าถ้าเราตรวจคัดกรองด้วยคัดกรองคือ screening mammogram นะครับนะ เราจะพบนะครับว่า CDR ก็คือนะก็คือ cancer detection rate นะครับว่าตัวแมมโมแกรมสามารถที่จะ detect ก็คือหาค้นหามะเร็งได้เท่าไหร่นะครับนะ เราจะพบเลยนะครับ ถ้ายิ่งตรวจ อายุยิ่งเยอะเนี่ยการค้นพบเนี่ยตัวเลขก็จะมากตามมานะครับ ถ้าผลรวมนะครับว่าตรวจแมมโมแกรมนะครับถ้าเป็น screening เนี่ยนะอันนี้ข้อมูลของธัญลักษณ์นะครับ ตรวจ1,000รายจะพบมะเร็งเต้านม 9.5 รายนะครับนะ แต่ถ้าสมมติอันนี้คือการตรวจครั้งแรกนะถ้ามาตรวจครั้งที่2นะสมมติตรวจปีแรกแล้วปกติปีต่อไปเอามาตรวจอีกนะครับ ตรวจ1,000คนเจอแค่ 2.3 คน ก็แสดงว่าตรวจครั้งแรกนี่สำคัญนะแต่ครั้งต่อไปโอกาสจะเจอเนี่ยลดน้อยลงนะครับ ต่อไปเป็น diagnostic นะครับ diagnostic คือมีอาการและอาการแสดงเรามาทำการตรวจแมมโมแกรมนะครับ เมื่อกี้เราจะเห็นนะครับว่าถ้าเอามา screening เนี่ย1,000คนเจอ 9.5 คนนะครับ ถ้าเป็นนะครับวินิจฉัยแมมโมแกรมนะครับ คือเจอผิดปกติแล้ววินิจฉัยเนี่ย1,000คนเจอ 109 คนนะครับ แล้วก็ตรวจครั้งต่อไปก็จะเจอน้อยนะครับ ก็สรุปแล้วว่านะแมมโมแกรมนะถ้าเอามาใช้วินิจฉัยเนี่ยจะเจอมากกว่านะ มากกว่าเท่าไหร่อ่ะผมว่าประมาณ 10 เท่าตัวได้นะครับนะ ตอนนี้ ลักษณะอันนี้เป็น screening test นะเหมือนกับที่เรียนนะครับว่าเวลา screening test เนี่ย confirm test ก็เป็น gold standard คือ tissue biopsy นะครับนะ วิธี screening test เนี่ยเขาก็จะแบ่งตารางออกเป็น ที่จริงเป็น 4 ช่องนะครับ A B C D นะ ก็ screening test นะด้านที่เป็นแถวอะนะครับก็จะบอกว่า screening test positive หรือ negative หลังจากนั้นไปยืนยัน เช่น อันนี้เป็นแมมโมแกรมนะครับ ผล positive ก็คือ BI-RADS ตั้งแต่ 4 ขึ้นไปนะครับนะหรือ negative นะหลังจากนั้นเราก็ confirm ด้วยนะเอาไปทำผลชิ้นเนื้อ นะผลชิ้นเนื้อ positive กับ negative ก็จะมีตารางมา 4 ช่อง นะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูนะครับว่าช่อง A หมายถึงว่านะครับ screening positive แล้วก็ confirm ก็ positive อันนี้ว่า true positive นะครับส่วน ถ้า screening แล้ว positive แต่ไป confirm แล้ว negative อันนี้ก็เรียกว่า false positive คือบวกปลอม แต่ถ้า screening แล้ว negative แต่ไป confirm แล้ว positive อันนี้คือ C ก็คืออันนี้เรียกว่าผลลบปลอมนะครับ แต่ถ้า screening ก็ negative แล้ว confirm ก็ negative อันนี้อยู่ในกลุ่มนี้ อันนี้คือเรียกว่า true negative ก็คือว่าทั้งสองอย่างนี้ให้ผลลบหมดนะครับ แล้วก็คำนวณค่า sensitivity specificity นะ predictive positive p value of predictive value positive test นะครับ แล้วก็ negative test ส่วนใหญ่พวกนี้เดี๋ยวเราจะไป ผมข้องเกินนำนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไป นะ เรียนรู้กันในภาคปฏิบัตินะครับนะอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ พอฟังเป็นคร่าวๆว่าเออมันมี screening test นะครับ นะอันนี้เป็น screening mammogram นะ ถ้าใส่ตัวเลขเข้าไปก็จะได้นะครับว่านะอย่างตัวเลขอันนี้ sensitivity 84.6 specificity 95.0 positive predictive value 16 12 อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าเราเข้ามาเรียน หลักสูตรกันจริง ๆ เราก็จะนะลงมาปฏิบัติกันจริงๆนะว่าค่าต่างๆ นี่หาได้ยังไง ตอนนี้ประเด็นของเรื่องแมมโมแกรมของเรานะครับ ขณะนี้เรามีรังสีแพทย์เนี่ยประมาณ1,400มีนักรังสีประมาณ10,000คน มีเครื่องแมมโมแกรมเนี่ยประมาณ 400 เครื่อง และยังไม่มีระบบของเรื่อง QC เพราะฉะนั้นทั้งประเทศเนี่ยทำ screening แมมโมแกรมได้ปีละประมาณ 200,000 ราย อันนี้ข้อมูลจากธัญรักษ์มา นั่นหมายถึงว่าผู้หญิงเราเนี่ย ผมว่ามีประมาณ 30 ล้านคน ถ้าทำปีละ 200,000 รายเนี่ยผมว่าหลายสิบปีเนี่ยกว่าจะหมด เพราะฉะนั้นการเอาแมมโมแกรมมาเพื่อ screening เนี่ยคงยาก แต่เอามา diagnose เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับนะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเนื้อเต้านมของผู้หญิงนะครับนะอันนี้เนื้อเต้านมปกตินะครับนะ คือ เราจะเห็นนะครับว่าถ้าเต้านมของฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่ไขมันจะเยอะนะครับ แต่ว่า เต้านมของคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยเห็นสีขาวๆเนี่ยนะครับที่ด้านขวามือเนี่ย มันจะเป็นเนื้อเต้านมที่ค่อนข้างแน่น พอเนื้อเต้านมที่แน่นเนี่ยเราทำแมมโมแกรมเนี่ยมันเลยแยกระหว่างเนื้อเต้านมกับตัวก้อนมะเร็งได้ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราทำแมมโมแกรมแล้วจะต้องตามด้วยอัลตราซาวน์นะเพราะว่าไอ้เนื้อขาวๆมันบังทำให้เราไม่สามารถที่จะแยกได้ นะครับโอเคนะครับผมว่าเดี๋ยวมาสู่เรื่องเกี่ยวกับ นะ ระบาดวิทยาอีกทีหนึ่งนะครับว่า นะตอนนี้ระบาดวิทยาแบ่งเป็น 2 อย่างนะผมพูดเรื่อง descriptive epidemiology ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวนะพูดเกี่ยวเรื่อง distribution นะครับแล้วส่วน เรื่อง analytic เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไปสู่อีกตอนหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้ ถ้าเรามาพูดถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมนะเราจะ describe หรือ descriptive เรื่องเกี่ยวกับการกระจายเป็นยังไงบ้าง ผมเอา framework อันนี้มานะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องระบาดวิทยาทั้งหมดนะ มันพูดเรื่อง distribution และ determinant ตอนนี้ผมกำลังพูดฝั่งซ้ายเรื่องเกี่ยวกับ distribution ก่อนนะครับนะ โอเค ถ้าเราจะดูนะครับ อันแรกคือการครอบคลุมการตรวจเต้านมนะรายภาคและรายปี โอเคไหมเนื่องจากถ้า distribution เราพูดถึง time place person นะครับนะภาคเหนือ โอเคไหมเราตรวจไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างของการรายงานนะครับ อันที่สองตอนนี้มาพูดถึงเรื่องนะ จำนวนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะอันล่างเป็นจำนวนตายนะครับ ถ้าเอาจำนวนคนตายตั้งนะครับ นะอันนี้คือ 53 ราย หารด้วยจำนวนคนป่วยทั้งหมด ตัวเลขอันนี้เรียกว่า case fatality หรืออัตราป่วยตายนะจากอัตราป่วยตายคือมะเร็งเต้านมเนี่ยอัตราป่วยตายเท่ากับ 2.76%นั่นหมายถึงว่านะตาย 2.76 คนในคนป่วยประมาณ 100 รายนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่อง incidence นะครับ incidence rate นะครับ เนื่องจาก นะ ข้อมูลเนี่ยเราเก็บนานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาจำนวนคนเนี่ยคูณด้วยจำนวนปีด้วย นะและจำนวนคนคูณด้วยจำนวนปีเนี่ยเราเรียกว่า person year นะอย่างอันนี้นะครับว่า นะเราขึ้นทะเบียนไปประมาณ1ล้าน9คน เราติดตามไป ประมาณสัก 2-3 ปีนะก็คูณไป ทั้งหมดมันก็ 6.6 ล้าน person year นะ อันนี้นะครับ แล้วก็มีมะเร็งเต้านม 1,922 คน หารออกมาแล้วอุบัติการณ์คือ 28.69 ต่อแสนต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็น descriptive นะ ตอนนี้เมื่อกี้ผมพูดนะว่าเวลาเราพูดเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยพูดถึงเรื่องการกระจาย ก็ตอนนี้เราจะพูดการกระจาย ในส่วน มะเร็งเต้านมนะ Age distribution คือเป็นในช่วงอายุไหนมาก อันนี้มีประโยชน์นะเพื่อจะดูว่าเราคัดกรองเนี่ยคัดกรองที่ อายุ 30 ดีไหมนะครับ นะหรือไม่คัดกรอง ถ้าไม่คัดกรองเราก็จะหายคนไข้ไปเท่าไหร่อ่ะนะอันนี้มันก็มีคนไข้ 30 ถึง 34 ปีอยู่จำนวนหนึ่งนะ อันนี้พูดถึงอาการนะครับ sign and symptom ว่าเป็นยังไง การกระจายของอาการ อันนี้เป็นการกระจายว่าตำแหน่งที่พบมะเร็งเต้านมอยู่ที่ตรงไหน ส่วนใหญ่ก็จะพบด้านนอกนะครับ ด้านนอกด้านบนนะครับ เพราะว่า 12.2%นั่นหมายถึงตำแหน่งนี้ต้องพิถีพิถันในการตรวจให้มากหน่อยนะครับนะ เราก็พูดถึงเรื่อง cancer site นะครับว่า นะมะเร็งเต้านมเนี่ยขนาดเป็นยังไงขนาดนี้วัดจากตัวผลชิ้นเนื้อนะครับนะ เช่นสิ่งที่เราจะเล็งคือถ้าคุณอยากจะเนื่องจากมะเร็งเต้านมในอุบัติการจะเพิ่มขึ้นตามการพัฒนาประเทศเพราะนั้นยิ่งประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ ไปเรื่อยๆเนี่ยจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆหมายถึงมะเร็งเต้านมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับลดค่อนข้างจะลดยากนะครับนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะนะ ลดอัตราการตายหรือจะเพิ่มคุณภาพชีวิต ของเรื่องมะเร็งเต้าการควบคุมมะเร็งเต้านมได้คือ พบให้เจอตั้งแต่ก้อนขนาดเล็กคือต่ำกว่า2เซนติเมตรนะครับนะตอนนี้ของเราเนี่ยพบ ต่ำกว่า2เซนติเมตรประมาณ 44% เราก็อยากให้จำนวนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เรามาดู staging นะครับมันก็จะมี stage 0จนถึง stage 4นะสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากจะได้ นะ staging ของระยะแรกคือ stage 0 1 0 1 2 0 1 2เนี่ยเยอะขึ้นขณะนี้ประมาณ 70% นะเพราะว่า ถ้าเราเจอ stage ต้นๆเนี่ยอัตราการรักษา ค่อนข้างที่จะที่1รักษาแล้วหายขาดเยอะ อันที่2คือไม่ต้องผ่าตัดใหญ่อันที่3คือค่ารักษานี่ถูกกว่านะครับนะ อันนี้เป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่อง staging นะว่านิยามกันยังไงอันนี้ผมคงผ่านนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขเราไปดูเองก็แล้วกัน ตอนนี้มีอยู่2ตัวนะครับมีอุบัติการกับเรื่องความชุก อุบัติการของมะเร็งเต้านมคือจำนวนรายใหม่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยมักใช้1ปีหารด้วยประชากรกลุ่มเสี่ยงนะครับส่วนความชุกเนี่ยเท่ากับจำนวนรายเก่าที่สะสมมาที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับบวกด้วยรายใหม่ของปีนี้ลบด้วยจำนวนรายที่เสียชีวิตในปีนี้แล้วก็หารด้วยประชากรมักใช้ประชากรกลางปีนะครับนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี้2คำนี้เนี่ยมักจะมีจำค่อนข้างจะสับสนนะว่าอะไรคืออุบัติการและอะไรคือความชุกนะครับนะ เดี๋ยวผมผ่านตรงนี้ไปนะตอนนี้เวลาเราทำเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ย มันก็จะเกิด ตัวเลขอันนึงว่าถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบ เรื่องอุบัติการเนี่ยนะครับ นะถ้าเรา เอาอุบัติการที่เอาจำนวนคนเป็นหารด้วยนะจำนวนประชากรเนี่ย มันก็จะเกิดความไม่แฟร์นะครับเพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเกิดในอายุเยอะมากกว่าเกิดอายุน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่มีผู้สูงอายุเยอะเนี่ย นะครับ จำนวนของมะเร็งเต้านมเขาจะเยอะแต่ถามว่าถ้าเรา มีการปรับนะเวลาปรับนี่คือ age standardized incidence rate ปรับเรื่องตัวแปรของอายุนะว่าปรับให้มันมีความเท่าๆกัน นะ แล้วมาดูถึงจะเปรียบเทียบนะครับ ตัวเลขที่เป็นตัวเลขของ incident นะหรืออุบัติการณ์เนี่ยที่ ที่ไม่ได้ปรับเรื่องอายุเนี่ยเราเรียกว่า crude incidence rate นะครับแต่ถ้าปรับเชิงอายุนี่เราเรียกว่า age standard incidence rate นะครับ ก็หลักก็คือ จะมีหน่วยงานคือองค์กรเนี่ยอย่างเช่น WHO เนี่ยเขากำหนด population standard ขึ้นมา เพื่อเทียบนะว่าถ้าแต่ละช่วงอายุเนี่ยถ้าคุณมีผู้สูงอายุนี่นะครับปรับให้มันเท่ากันนะแล้วก็เพื่อให้เวลาอัตรามาเนี่ยจะได้เทียบกันได้นะครับนะตอนนี้ standard population เนี่ยนะเขาจะทำการกำหนดประชากรแบ่งตาม age group ละ 5 ปีว่าในแต่ละช่วงอายุมีกี่คน โดยผลรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแสนคนหรือ 100%หลังจากนั้นก็จะ สมมุติประเทศไทยเขาจะหานะช่วงอายุนี้ เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยกี่คน แล้วก็ไปคูณกับประชากรมาตรฐานอันนี้ ถ้าประเทศญี่ปุ่นก็นะไปดูว่าช่วงอายุเดียวกันนะผมยกตัวอย่างเช่นช่วงอายุ 50 ถึง 50 54 ปี นะครับ เป็นมะเร็งเต้านมอัตราเท่าไหร่แล้วก็คูณด้วยประชากรมาตรฐานนะแล้วก็อันนี้จะทำให้สามารถปรับได้ นะอันนี้เดี๋ยวผมผ่านนะครับ อันนี้เป็น WHO Standard นะครับเขาก็จะกำหนดมาว่าช่วงอายุ0ปีเนี่ยมีกี่คนเนี่ยนะครับนะทั้งหมดก็เป็นแสนคน นะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนปรับตามอายุตามมาตรฐานอันนี้มาเนี่ย มันจะได้อัตราอุบัติการที่ยังไงที่ผ่านการปรับแล้วนะครับนะอันนี้เรียกว่านะมันก็จะเป็นการ adjust นะหรือเขาเรียกว่า a standardized incidence rate นะครับนะ อันนี้เป็น WHO standard นะซึ่งเดี๋ยว ผมคิดว่าในส่วนของ อะไรอ่ะส่วนของการคำนวณยังไงเนี่ยก็ไปอยู่ในนะ ช่วงที่เรียนหรือทำแบบฝึกหัดนะครับเพราะว่าจะมีเวลานานหน่อยเดี๋ยวผมคงจะหยุดและเพื่อจะ พูดต่อไปนะครับสิ่งที่พูดต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับนะ ระบาดวิทยาในฝั่งขวานะเรื่อง determinant ซึ่งมีเรื่องค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากพอสมควรนะก่อนหน้านั้นพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง distribution โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับนะ